อ่านั่นคือโจทย์นะคะทุกคน
ตอบตอบเลยว่าพี่เตยตอบเลยมะตอบเลยมะ
เออตอบเลยดีกว่า
เฮ้ย โอ้ ย
No kidding.
เกลียดอะ มันขิงได้ขิงดีได้ขนาดนี้วะ
โอ้ย ตบมือ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันแล้วกับรายการ
ของแพง
ของเต้ย
กล้อง
ของขวัญ เย้
เย้
พบกันแล้วนะคะกับรายการ ComSci the Series อี พี ที่ แปด แล้ว com sci เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การเขียนโค้ดเท่านั้นนะ ความจริงแล้วนะ com sci เนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่า Theory ก็คือส่วนที่เป็นทฤษฎีนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้แหละเราก็เลยยกสนามแข่งขันกลับมาที่ช่องของแพงของขวัญอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าการแข่งขันวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดามากๆ เพราะผู้เข้าแข่งขันของเราเนี่ยดีกรีสูงมากนะคะทุกคน พบกับพี่เตยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเตยนะครับเรียนจบปริญญาตรีจาก เอ็ม ไอ ที สาขา Computer Science แล้วก็สาขาคณิตศาสตร์นะครับอตอนนี้เรียน พี เอช ดี ปี สอง อยู่ที่ Princeton อยู่ใน Theoretical Computer Science Group ครับผม ความรู้สึกของผมเป็นไงตอนนี้ก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่า ของแบบนี้มันอ่อนข้อกันไม่ได้ครับ ถ้าผมโดนยิงนำก่อน ผมก็จะ ตามให้ได้เหมือนแมนยูที่ชนะลิเวอร์พูลไปเมื่อคืนวันก่อนนะครับผม
เอาละค่ะ คนต่อไปคนนี้คนดีคนเดิมนะคะทุกคนก็คือพี่ก้องของเรานั่นเอง
สวัสดีครับ ชื่อก้องนะครับ ตอนนี้ เรียนอยู่ปี สี่ ที่ Princeton ครับ Major in Computer Science ครับ ส่วน plan ในอนาคตก็มี plan ที่จะศึกษาต่อ Master Degree in Computer Science ครับ แล้วก็ในตอนนี้ความสนใจหลักจะเป็นเรื่องอัลกอริทึม โดยเฉพาะเรื่อง Graph Algorithm แล้วก็ Algorithmic Game Theory ครับ ก็ดีใจครับที่น้องๆอุตส่าห์ชวนมาออกรายการครับ
เอาละค่ะ แล้วแนะนำผู้เข้าแข่งขันของเราจบไปแล้วนะคะทุกคนก็มาถึงกรรมการของเรา ซึ่งวันนี้เนี่ยก็คือขวัญกับแพง วันนี้นะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะแพงนะคะ วันนี้แพงก็จะเป็นกรรมการอย่างเช่นเคยนั่นเองก็คือ วันนี้แพงก็อยากรู้เหมือนกันว่าระหว่างรุ่นพี่สองคนนี้ใครจะชนะนั่นเอง ไปดูกันค่ะ
เอาล่ะทุกคนนะคะ ไม่รอช้าที่อย่างนั้นเราไปเริ่มการแข่งขันกันเลยค่ะ
งั้นเราก็มาอธิบายกติกาก่อนนะคะทุกคนคะใส่แว่น <laughs> โอเค วันนี้นะคะ ขวัญกับแพงเนี่ยจะเป็นกรรมการให้กับพี่ก้องกับพี่เตยนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะแพง
วันนี้เราจะมาทำข้อสอบทฤษฎีนั่นเอง
ซึ่งทุกคนคะมันมีทั้งหมดสามข้อนะคะทุกคนก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น
คำถาม runtime นั่นเอง
ข้อที่สองนะคะก็คือ
probability and counting นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนนะคะหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเลขนะคะทุกคนแต่ความจริงแล้วเด็ก com sci อย่างเราก็เรียนนะคะและสุดท้ายนะคะสำคัญที่สุดนะคะก็คือข้อสอบแบบ ไปดูว่าพี่ก้องกับพี่เตยผู้ใดจะชนะ
ทำไม reaction ไม่มีเลย เอาละทุกคน
โอเค มาเริ่มกันที่ part หนึ่งนะคะตบมือ อ่าโอเค part หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่อง run time นะคะทุกคน ซึ่งจะให้ทุกคนเนี่ยดูโค้ดที่เราให้ที่เราเอามาแล้วบอกว่า run time ของโค้ดนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่เป็นแบบ big O อ่ะก่อนจะเข้าโจทย์นะคะทุกคนอยากให้อธิบายคำว่า run time นิดนึงค่ะ อ่ะ คือก็
How long it takes to run เออ
อ่า ก็คือความเร็วความช้าของโค้ดนะคะทุกคนค่ะ
มั้ง
สมมุติว่าโค้ดเนี้ยเขาบอกว่าใช้เวลา n เนี่ยก็คือหมายความว่ามันใช้เวลาประมาณแบบว่า
เวลามันจะ proportional to the number of items อะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็น n square ก็คือจะเป็น
อ่า
quadratic ของ number of items
ก็คือใช้เวลามากๆเลยนั่นเอง
อะไรประมาณนั้น
อ่ะโอเค
อืม
ข้อหนึ่งอันหนึ่งสองสาม
กดดันเลยเนี่ย
ปรื๊ดข้อหนึ่งนะคะ
จริง
ก็คือ convert list to a string นะคะ ทุกคนโค้ดสามบรรทัดเท่านั้นนะคะ
งงเลย
คือได้เราให้ทำไงให้ให้ให้ยกมือตอบหรือว่ารอก่อน
จับ หนึ่งสองสามพี่เตยตอบข้อ C พี่ก้องตอบข้อ E นะคะ ขอเหตุผลค่ะ อธิบายหน่อย
โอ้โห
สมมติเรามีเรามีเรามี character อยู่ n ตัวใช่ปะ s ก็คือเป็น
อืม
string ตอนแรกเป็น empty string ใช่ไหมทีนี้พอพอ add character ตัวแรกเข้ามาก็จะความยาวก็จะกลายเป็นหนึ่งตัวแรกจะใช้จะใช้เวลาแบบหนึ่งหน่วย ตัวที่สองใช้เวลาสองหน่วย เพราะว่ามันต้อง skip แล้วพอตัวที่สามก็คือมันต้องหนึ่งสองไปที่ the end of the string หนึ่งสองสาม
ประมาณนั้น
เวลามันจะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยถึง n ซึ่งจริงๆมันคือ n คูณ n ลบหนึ่งส่วนสองแต่ว่า order ก็คือ n square ประมาณนั้น
ค่ะ
อ้าวพี่เข้าใจว่าก็คือคือมันมี string ใช่ป่ะมีความยาว n ใช่ไหมสมมติคือพี่เข้าใจว่ามันมีอัลกอริทึมที่สามารถที่จะ add ตัว linked list เข้าไปที่ตัวสุดท้ายได้เลยโดยที่เหมือนว่าเรา keep store ตัวสุดท้าย
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เรา add เข้าไปอ่ะมันจะไม่เติมด้วยความยาวของ linked list ที่เรามีอยู่แต่มันจะเพิ่มด้วยแค่หนึ่ง
อ่า
คือถ้าเกิดอย่างที่เตยบอกสมมติ s dot add to the end อะไรเงี้ยเออแล้วมันแบบมันเป็น o o หนึ่งได้ทุกอันจริงๆเงี้ยเออก็น่าจะตอบ n แต่พอพอเป็นแบบบวกเท่ากับ c อย่างเงี้ย order มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนแบบความยาวของ string ที่เพิ่มขึ้น อันนี้ที่ผมเข้าใจนะ
อ่า
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น n square
เฉลยก็คือข้อ E นั่นเอง n square พี่เตยพูดเนี่ยมันเป็นถ้าเกิดทุกคนใช้ Java ที่พี่เตยพูดมันคือ string builder ซึ่งถ้าใช้ string builder เนี่ยมันจะ add ไปที่ตัวสุดท้าย แล้วมันก็จะเป็นบวกกับ linear ถ้าเกิดใช้
ใช่
string builder เนี่ยคนเนี่ยจะเป็น linear ก็คือตัว C ข้อ C ก็คือ n แต่ปรากฏว่าพอมันเป็น Java แล้วมันเป็นโค้ดลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันคือการเหมือนทุกครั้งที่เราเพิ่ม character เข้าไปมันคือการสร้าง string ใหม่มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างที่พี่ก้องคล้ายๆที่พี่ก้องบอก มันก็เลยเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามไปถึง n มันก็เลยกลายเป็น order of n square นั่นเอง
ว้า
ใช่ไหม
ว
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะฉะนั้นตอนเรียนเขาก็เลยบอกให้ใช้ string builder ตลอดไง
ไปที่ข้อสองนะคะทุกคนตุ๊ดๆอ่า ข้อนี้นะคะ sorting นะคะ บรรทัดเดียวเลยนะคะ collections dot sort ค่ะ collection dot sort เนี่ยก็เป็นคล้ายๆ ฟังก์ชัน built in ใน Java เนาะอันนี้คือ Java เนาะที่เอามาคล้ายๆ sort list นะคะทุกคน ซึ่งปกติเนี่ยมันจะใช้ merge sort นะคะ ข้างในกับ Tim sort
อันนี้มันไม่ได้ trick อะไรใช่ไหม
อันนี้คือต้องจำมาตอบแล้วแหละ
เตยหน้าไม่ไหวแล้ว
เออพี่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 ว่าพี่ว่าพี่ได้แล้วล่ะแต่ว่าเออ
อ่ะ
อ่ะ
ยกเลย
หนึ่งสองสาม เออถูกต้อง
N log n
N log N เออ
เหมือนซอสวิธีมันคือสมมติเรามี list อยู่ใช่ป่ะเราก็จะแบ่งไปทีละครึ่งไหม แล้วทีเนี้ยก็คือเราจะไปใช้
อืม
sort ของตัวแรกกับ sort ของครึ่งหลัง เสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็นสอง list ที่แต่ละ list เนี่ยมันสอดกันแล้ว แล้วเราก็เอาสองอันเนี้ยมาผสมกันโดยโดยทีเนี้ยแทนที่เราจะทำทั้งหมดมันไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าเราเอา ตัวแรกอะเทียบกับตัวแรกถ้าตัวไหนมาก่อนเราก็เอาตัวนั้นไปแล้วคือเพราะว่าทุกอย่างมันเรียงตามออเดอร์อยู่แล้วอะ ไอ้ทุกอย่างตรงเนี้ยมันก็จะสามารถ run ได้ในใน โอ เอ็น ซึ่งมันเลยทำให้ทั้งหมดเนี่ยเหลือแค่ n log n ประมาณคร่าว
อ่า
เอาว่าเป็นทั้งสองอันเป็นแบบเป็นอัลกอริทึมที่แบบ
ๆเออ
ต้องรู้จักแหละเออเพราะ
อ่า ถูกต้อง เย่อ่ะ ข้อต่อไปนะคะทุกคน ข้อสุดท้ายของ part แรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปรึ๊ด
โหยาวอ่ะ
อืม
อ่า ระหว่างที่พี่เต๋อกับพี่ก้องคิดอยู่นะคะ palindrome เนี่ยมันก็คือคล้ายๆ ถ้าเกิดเรามีเป็นข้อความอะเนาะ palindrome มันคือ ข้อความที่หรือว่าเลขที่ตัวแรกกับตัวท้ายเหมือนกัน ตัวที่สองจากหน้ากับตัวที่สองจากหลังเหมือนกัน แล้วก็เข้ามาเรื่อยๆจนถึงข้างในนะคะทุกคน
เหมือนแบบ reverse แล้วมันก็ยังหน้าตาเหมือนเดิม
ใช
ใช่ไหม่
อ่าอย่างเช่นหนึ่งสองหนึ่งอันนี้ถูกนะคะ เพราะหนึ่งกับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็สองเนาะ แล้วก็หนึ่งสองสองหนึ่งอันนี้ก็ถูกนะหนึ่งกับหนึ่งสองกับสองประมาณนี้
ได้ละคิดว่า
เอ้ยโอเค
จริงชูมือก็ได้ ชูมือ
เร็ว
อ่ะ
ก็ได้นี่
หนึ่งสองสามตอบ
ดีเออเป็น
ถูกต้อง โอ้ยสุดยอด
มันต้องอย่างนี้
อย่างนี้อ้าว
สมมติว่าเราสมมติให้ list เนี่ยเอ้ยให้ให้ตัวอักษรที่เราต้องการเนี่ยมีความยาว n เพราะฉะนั้นก็คือเราเช็คก่อนว่าโอเคเราก็วนลูปเข้าไปว่า เราจะเช็คว่าตัวแรกกับตัวสุดท้ายเนี่ยเท่ากันหรือเปล่าถ้ามันเท่ากันก็ยังมีสิทธิ์ที่ list เนี้ยจะเป็น palindrome ถ้ามันไม่เท่ากันเมื่อไหร่ก็คือตัดทิ้งได้เลยว่ามันไม่ใช่ palindrome ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้วว่าตัวแรกมันเท่ากันปุ๊บโอเคเราก็ไม่ต้องสนใจสองตัวนี้แล้วเราก็สนใจตัวถัดไป แล้วเราก็ทำแบบนี้วนเข้าไปเรื่อยๆซึ่งมันก็จะทำทั้งหมดเนี่ย n ส่วนสองครั้งก็คือ โอ เอ็น
อ่า
ได้
เมื่อ n เป็นความยาวของตัวสิ่งนี้นะคะทุกคน
งงไหม
อ่ะ โอเค ก็ จบไปสำหรับ part หนึ่งนะคะ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่คะแพงตอนนี้
อยู่ที่สามสองนั่นเองนะคะ
เย้
เฮ้ย ผมกลัวว่าน้องก้องก็จะเสียใจเดี๋ยวผมอาจจะต่อให้เขาสักข้อหนึ่ง
โอเคนะคะทุกคนไปสู่ part สองของเราซึ่งก็คือ part ของ
Probability and counting นั่นเอง
ถูกต้องค่ะทุกคนซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะ ถือว่าขวัญชอบมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนพร้อมยังพี่ก้องกับพี่เตย
ได้
ไม่พร้อม
พร้อมนะ
ก็ได้
หนึ่งสองสาม แพงยืนอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ
เอ่อ
ในโลกของสามมิตินี้นะคะ ส่วนขวัญยืนอยู่ที่หกเจ็ดแปดค่ะ แพงเนี่ยอยากจะเจอหน้าขวัญมากๆนะคะทุกคนแต่ว่าแพงเนี่ยมีความสามารถพิเศษนะคะ
หรือเปล่า
ก็คือเวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะเดินไปทาง x ได้สามหน่วย แบบต้องกระโดดทีละสามหน่วย ไปทาง y ได้ทีละหนึ่งหน่วย ไปทาง z ได้ทีละสองหน่วยนะคะ ห้ามเกินนี้นะคะทุกคน ไม่ถามว่ามีทั้งหมดกี่ทางที่เป็นไปได้ค่ะ ที่แพงจะมาเดินมาหาขวัญได้ค่ะ
เชื่อมั่นว่าง่ายสำหรับพี่
ต้องต้องต้องตอบเป็นตัวเลขมาหรือเขียนเป็นแค่แบบ
เสร็จแล้ว
factorial ก็โอเค
เขียนแบบ factorial ก็โอเคค่ะข้อนี้
ๆนี่
อ้าววันนี้กำลังเคร่งเครียดนะคะ พี่ก้องกับพี่เตยกำลังโอ้โหมุมเดียวกันเลยนะคะกำลัง <laughs> เขียนกันอย่างเมามันนะคะ ตอนนี้ โอเค
พี่เขียนผมผมก็เขียนคร่าวมากเลยพี่เตยแบบประมาณสี่บรรทัดสั้น
เอา
นี่เขียนสามบรรทัด แต่นี้เลขมากเลยอะ
ฉันจะ
ๆพี่เตยบอกเลขประถมอ่ะง่ายๆชิว
โอเค อ่ะ พี่เตยเราอธิบายเลยค่ะ
คือการที่จะไปจากศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปหกเจ็ดแปดเนี่ยแล้วเรามีวิธีอย่างแรกก็คือเราบวกสามแค่แกน x วิธีที่สองคือบวกหนึ่งแค่แกน y แล้วก็วิธีที่สามคือบวกสองแค่แกน z ซึ่งจะเห็นว่าแต่ละ choice เนี่ยมันจะบวกแค่หนึ่งแกนเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าแต่ละ choice เนี่ย มันมี fix จำนวนอยู่แล้วว่าเราจะใช้อันเนี้ยกี่ครั้งก็คือ เราเห็นว่าจากแกน x เนี่ยเราต้องการที่จะไปจากศูนย์เนี่ยไปหกใช่ไหมเราต้องใช้ไอ้อันแรกเนี่ยทั้งหมดสองครั้งเพราะว่าการกระโดดแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้สามเก้าทีนี้เรามาดูที่แกน y เราต้องการศูนย์ไป เนี่ยก็ใช้ทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วก็แกน z ก็เหมือนกันก็ได้ว่าเนี้ย ต้องใช้ทั้งหมดสี่ครั้ง ถามว่าการเดินจากแพงไปหาขวัญเดินได้ทั้งหมดเท่าไหร่ก็เหมือนการเรียงสับเปลี่ยนพวกนี้ ซึ่งการเรียงสับเปลี่ยนพวกนี้ก็คือเหมือนเรามีตัวอักษร A A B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  แล้วก็ C ทั้งหมดสี่ครั้งซึ่งมันก็จะเป็นทั้งหมดก็คือสิบสาม factorial หารด้วยสอง factorial เจ็ด factorial สี่ factorial มายังไงก็ กล้องอธิบายต่อเลยครับ
โอ้โหมาหย่อนมาหย่อนจุดนี้ไว้ให้ทิ้งด้วย <laughs> ก็คือสมมติเราเรามองว่าทุกอย่างนี้แตกต่างกันหมดก่อนนะ A ทุกตัวนี้แตกต่างกันหมดเราเราก็เลือกได้หนึ่งในสิบสามชิ้นนี้มาวางโอเคชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองมาวางเลือกได้สิบสองแบบชิ้นที่สามวางได้สิบเอ็ดแบบเพราะว่าจำนวนของมันลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราเรา assume ว่าเราวางของสิบสามชิ้นที่แตกต่างกันหมดอ่ะมันจะใช้เราก็จะใช้สิบสาม fact เหมือนที่พี่เตยเขียนตรงนี้นึกออกปะแต่ว่าในกรณีเนี้ย เราต้องเดินในแกน x สองครั้ง ซึ่งพี่เตย represent เป็น A A
ถ้าสมมติเดิมเรามีออเดอร์แบบ เอ หนึ่ง แล้วก็อะไรสักอย่างแล้วก็ เอ สอง กับ เอ สอง แล้วอะไรสักอย่างแล้วก็
อืม
เอ หนึ่ง ออเดอร์มันเหมือนกัน
เออ
เพราะนั้น
ใช่
ก็หารด้วยสองก็คือการสับเปลี่ยน
ใช่
เอ หนึ่ง
อืม เออ เหมือนก็เหมือนกัน สมมติว่าเรามี B เจ็ดตัวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดในถ้าเกิดเราเราคิดแบบแบบมองว่าเรามันแตกต่างกันหมดอ่ะ มันจะได้เจ็ด factorial วิธี แต่จริงๆ พวกเนี้ย B มี B เจ็ดตัว B หนึ่งถึง B เจ็ดอย่างเงี้ย B หนึ่ง B สอง B สาม B สี่ถึง B เจ็ดหรือ B เจ็ดย้อนกลับมาถึง B หนึ่งมันก็ยังคือ B เหมือนกัน มันค่าเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นเราต้องหารด้วยเจ็ด factorial แล้วพอมี C สี่ตัว เราก็หารด้วยอีกสี่ factorial คำตอบก็เลยเป็นสิบสาม fact หารด้วยสอง fact เจ็ด fact สี่ fact
ง่ายไปอ่ะนะ
โอ้มันถูกต้องแล้วนะทุกคนคะ
อีโมอีโม
แล้วเมื่อ แหมพี่เตย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
แล้วเมื่อกี้นะคะจากแข่งกันกลายเป็นช่วยกันทำแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ช่วยกันอธิบายนะคะเพราะว่าคิดเหมือนกันทั้งสองคนอ่ะตบมือตบมือเสมอเสมออันนี้เสมอกันเริ่มเลยนะคะทุกคนหนึ่งสองริงตอนนี้นะคะ consider set นะคะ A นะคะหนึ่งสามห้าถึงเก้าเก้านะคะซึ่งเป็นเลขคี่ที่เป็นจำนวนบวกนะคะที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยนะคะทุกคน
อ๋ อ
What is the minimum number of distinct elements that must be picked from A so that there is always a pair of numbers that are picked that sum up to a hundred?
อ่านั่นคือโจทย์นะคะทุกคน
ตอบตอบเลยว่าพี่เตยตอบเลยมะตอบเลยมะ
เออตอบเลยดีกว่า
เฮ้ย โอ้ ย
No kidding
เกลียดอะ มันขิงได้ขิงดีได้ขนาดนี้วะ
เอาทำกระดานเลยแล้วกัน
ทำงาน
นะคะ
ทำกระดานเลยแล้วกัน
ทุกคนคะสถานการณ์ตอนนี้นะคะพี่ก้องกับพี่เตยนะคะบอกเป็นคำเดียวกันว่าง่ายมากนะคะง่ายเกินไปนะคะนี่คือดูถูกความสามารถนะคะเขาก็เลยตัดสินใจจะช่วยกันทำค่ะอ่ะเรามาดูเฉลยกันเลยแล้วกันนะคะ
ก็คือถ้าถ้าสังเกตก็คือมันเป็นมันเป็นเลขคี่ใช่ปะหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าก็จะเริ่มถึงเก้าสิบเก้าถ้ามีหนึ่งกับเก้าสิบเก้าก็รวมกันได้ร้อยพอดี มีสามกับเก้าสิบเจ็ดก็จะรวมกันได้หนึ่งร้อยพอดี blah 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 ไปจนถึงคู่กลางก็คือสี่สิบเก้ากับห้าสิบเอ็ดใช่ปะ
อือหือ
พูดง่ายๆคือทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดห้าห้าสิบ number อ่ะมันจะมียี่สิบห้ายี่สิบห้า pair ที่รวมกันได้หนึ่งร้อยพอดี เพราะฉะนั้นคำถามก็คือต้องต้องการตัวเลขเท่าไหร่จากพวกทั้งหมดเนี่ยหนึ่งห้าสิบตัวเนี่ย ถึงจะมั่นใจได้การันตีได้ว่ามีคู่หนึ่งอ่ะมีคู่หนึ่งอย่างนี้แน่ๆอ่ะคำตอบคือยี่สิบหกแต่คำคำถามว่าเออทำไมต้องเป็นยี่สิบหกให้พี่เตยเป็นคนตอบแล้วกัน
คือไม่ว่าเราจะเลือก ยี่สิบหก ตัวไหนมา มันจะต้องมีคู่หนึ่งที่มัน sum up ได้ร้อยแน่ๆ ก็คือเพราะว่า
อืม
ถ้าเลือก ยี่สิบหก ตัวเลขจาก ยี่สิบห้า คู่ มันแปลว่าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคู่ที่เราต้องเลือกมาแน่ๆอย่างน้อยสองตัว อันนี้เป็นหลักการเรียกว่าหลักการ
อืม
pigeonhole มันเริ่มมาจากว่าสมมติว่ามีนกอยู่สามตัว แล้วก็เรามีรังอยู่สองรังนะครับ บทพิสูจน์เนี่ยมันคือว่ามีรังอย่างน้อยหนึ่งรังที่มีนกอย่างน้อยสองตัว เพราะว่าโอเค ถ้าสมมติตัวแรกบินเข้ารังนี้ ตัวที่สองบินเข้ารังนี้โอเคตัวเนี้ยมันก็จะต้องไปซ้ำกับตัวไหนสักตัวรังหนึ่งแน่ๆ
อืม
อันเนี้ยก็หลักการเดียวกัน
อืม
คือเรามี ยี่สิบหก ตัว เรามี ยี่สิบห้า รัง เพราะฉะนั้นก็แปลว่าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งรังที่มีอย่างน้อยสองตัว สมมุติว่ามันเป็นสามกับเก้าสิบเจ็ดที่เลือกมา จากที่กล้องบอกไว้เมื่อกี้ก็คือสองตัวเนี้ยมัน sum รวมกันได้หนึ่งร้อย ก็คืออันนี้ก็คือ
อืม
proof ว่าถ้ามี ยี่สิบหก ตัวเมื่อไหร่จะมีคู่หนึ่งที่บวกกันได้ร้อยเราจะต้อง proof ต่อว่า ยี่สิบห้า เนี่ยเรามีตัวอย่างค้านที่ทำให้มันไม่เกิดขึ้น ซึ่งมันคืออะไรซึ่งมันก็คือการที่เราเลือก
อืม
หนึ่ง สาม ห้า ไปเรื่อยๆถึง สี่สิบเก้า
ยี่สิบหกยี่สิบหกอ่ะแทนจำนวน bird คือ bird ยี่สิบหกตัว ส่วนยี่สิบห้า ซึ่งเป็นจำนวน pair แทนจำนวนของ hole เพราะฉะนั้นอ่ะโดย pigeonhole principle มันจะใช้ floor function ของยี่สิบห้า ยี่สิบหกหารยี่สิบห้า ซึ่งค่าเนี้ยเท่ากับสองซึ่งโดย pigeonhole principle อ่ะมันมันจะอธิบายพูดง่ายๆว่าจะมีอย่างน้อยหนึ่ง hole อ่ะที่มี bird สองตัวซึ่งในความหมายของโจทย์ข้อนี้ก็คือจะมีอย่างน้อยหนึ่งคู่อ่ะที่จะที่ตัวเลขทั้งสองตัวถูกเลือกซึ่งถ้าสองตัวถูกเลือกจากคู่เดียวกันอ่ะแปลว่าสองตัวนั้นบวกกันได้หนึ่งร้อยพอดีเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยต้องเป็นยี่สิบหก
โอ้โห ตบมือ ขวัญประมาทความสามารถของพี่ก้องกับพี่เตยเกินไปค่ะ
ดูถูกอ่ะพี่เตยดูถูกดูถูก
ไม่ได้การนะคะ
โอ้
อ่ะโอ้โหมันผ่านไปอย่างง่ายดายพี่ก้องกับพี่เตยถูกทั้งคู่อีกแล้วค่ะถูกทั้งคู่ช่วยกันทำด้วยนะคะตบมือตบมือ เอาละค่ะ ทุกคนค่ะ การแข่งขันนี้มันช่างสั้นเหลือเกินนะคะ ขวัญกะให้มันยาวๆนะคะมันทำไมมันช่างสั้นเหลือเกินนะคะ เพราะว่าคิดกันเร็วมาก แพงใครแพ้ใครชนะเราเนี่ย
เฮ้ย แต่วันนี้เราก็นะ
เตยตอบผิดไปข้อนึงอะ
เอาเป็นว่านะคะ
พอแล้ว
เราจะใช้หลักของแพงของขวัญนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีผู้แพ้ไม่มีผู้ชนะเหมือนเดิมนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
<laughs> ถือว่ามาช่วยๆกันทำไงว่าพี่ๆทั้งคู่ก็เก่งกันทั้งคู่เลยอ่ะ สุดยอดไปเลย
ตัวถ้าพี่เตยอยากมาแก้มือก็มาของแพงของขวัญได้อีกนะ
ใช่ ก่อนจะจากกันไปแล้วกัน ทั้งคู่ก็เรียนเอ่อคอมในฝั่งที่มันไม่ได้เป็นการเขียนโค้ดมากนักกันเนาะ อยากให้พี่ๆช่วยพูดอะไรหน่อย ให้เป็นความรู้กับน้องๆอะไรอย่างนี้อ่า
ก็ส่วนตัวนะคิดว่าจริงๆแล้วแบบเออหลายๆคนถ้าถ้าเรียน ซี เอส ก็คือแบบจะจะแบบคือเน้นไปที่การเขียนโค้ดไปเขียน programming ทำเว็บอะไร blah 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 แต่คือก็จริงๆลึกๆแล้วยังรู้สึกว่าแบบเออการเรียน theory ก็แบบก็ยังมีก็มีความสำคัญอยู่เพราะว่าอย่าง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 โจทย์ข้อแรกอย่างที่เป็นเรื่อง run time อย่างเงี้ยคือถ้าเราไม่เข้าใจหลักการของ run time ไม่เข้าใจทฤษฎีการเขียนโค้ดว่าเออแต่ละโค้ดแต่ละอันแต่ละอันแต่ละโค้ดมันรันยังไงอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเขียนโค้ดที่แบบไม่ efficient ออกมาอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนตัวพี่เรียนเพราะว่าพี่ชอบเป็นการส่วนตัวแต่สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้สนใจ theory ไม่ได้ชอบเลขมากอย่างเงี้ยก็ยังเป็นความรู้ที่แบบก็ควรจะมีแบบเพราะมันมันช่วยแบบช่วยในเรื่อง logical thinking มากมาก
เสริมจากที่ก้องพูดก็คือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าพอพันมองว่าเป็น พอมองว่าคอมเนี่ยเออคนมันพอคิดว่าเป็นเรื่องเกมหรือเป็นโค้ดเนี่ยมันดูสนุกมันดูพิมพ์อะไรพอมองว่าเป็นทฤษฎีเนี่ยมันเหมือนว่าเข้าไปทางเลขเข้าไปทางแบบต้องมานั่งคิดนั่งจำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าบางคนอ่ะมันจะมีปิดกั้นตัวเองไว้ว่าเราทำไม่ได้หรอกไอ้พวกเนี้ยคือมันรู้สึกแบบโหมันมันดูยากอ่ะแค่ฟังแค่นี้ก็พูดอะไรกันก็ไม่รู้ที่ผ่านมาเนี่ยสิบนาทีหรืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องแต่ว่าจริงๆอ่ะมันคือมันไม่ไม่ได้มีคำว่าแบบทำไม่ได้อยู่แล้วมันมีแค่ว่าทัศนคติ attitude กับเรื่อง experience เพราะว่าคืออย่างอย่างพี่กับอย่างก้องเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราอยู่ในแวดวงคณิตศาสตร์แวดวงพวกนี้มามันก็เลยได้ได้สั่งสมประสบการณ์เรื่องพวกนี้มามันก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าโอเคโจทย์พวกนี้เราเราได้ได้ทำมาเรื่อยๆได้ได้เห็นมาเรื่อยๆมันก็เลยโอเคแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันแต่ว่าจริงๆคือมันก็มันมันเข้าถึงได้และเชื่อว่าทุกคนก็เข้าถึงเหมือนว่าเล่นกีตาร์อย่างขวัญกับแพงที่ว่าแบบค่อยๆฝึก muscle memory เดี๋ยวมันก็มาเองครับ
มองว่า Theory ซี เอส คือเป็นอะไรที่แบบลึกๆแล้วมันอะไรที่สำคัญมากเพราะเหมือนแบบถ้าเราเราไม่เข้าใจ Theory มากๆอย่างเงี้ยเราก็คงไม่สามารถแบบผลิตคอมพิวเตอร์ผลิตชิปผลิตอัลกอริทึมอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเราเป็นคนเราเป็นโปรแกรมเมอร์อย่างเงี้ยเราเรา library ของ Python มาใช้เราเอาแบบ Java ตัวนู้นตัวนี้ที่แบบมาใช้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจทฤษฎีของมันอย่างเงี้ยเออเราจะทำให้แบบโค้ดมัน efficient ได้ไงคอมพิวเตอร์มันจะ efficient ได้ไงทำไมคอมพิวเตอร์วันนี้มันถึงเร็วกว่าเมื่อสิบปีมากๆแล้วมันก็จะเร็วขึ้นอีกเรื่อยๆเพราะแบบเราเราเข้าใจทฤษฎีของมันมากๆเงี้ยเออเพราะฉะนั้นแบบอยากเผื่อใครที่สนใจก็แบบเออก็ลองลองถามแพงถามขวัญไปได้
มัน มันสำคัญมันสำคัญมันสำคัญ Machine Learning ก็เคยเป็นทฤษฎีเมื่อ
อืม
ยี่สิบ ปีก่อน เดี๋ยวนี้มันก็เป็นแอปพลิเคชันแล้ว
นี่
ใช่
อืมอ่าขวัญเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ก็คงได้รับแง่มุมใหม่ๆของคอมมาแหละ มอง com sci ในมุมที่ต่างออกไปนะคะทุกคนอ่ะก่อนปิดรายการนะคะ ขอความรู้สึกขอฟังความรู้สึกพี่ก้องกับพี่เตยนะคะ ที่มาออกรายการของแพงของขวัญวันนี้นะคะ
ก็ถ้าถามก็ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาออกแล้วก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายก็ดีใจแล้วก็สนุกดีครับก็เหมือนแบบขวัญกับแพงก็หาอะไรมาให้ทำใหม่ๆเรื่อยๆแต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่าเออก็อยากมาแบบแบ่งปันแง่แง่มุมอื่นๆอีกเหมือนกันเพราะแบบพูดพูดง่ายๆเลยคือแบบแบบพี่พี่เตยแพงขวัญหรือแบบใครก็ตามแบบแขกรับเชิญต่างๆที่เคยมาออกรายการแพงกับขวัญก็คือแบบแต่ละคนก็คือแบบมีความเชี่ยวชาญประสบการณ์ต่างกันอยู่แล้วรู้สึกว่ามันแบบเออการที่แบบเราเอาคนใหม่ๆมาแบบมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องแบบการเรียนการแบบการทำงานของตัวเองก็แบบเออเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันให้คนได้เห็นภาพเห็นภาพว่าแบบเออเราทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย
พูดหล่อจังเลย
ตื่น
โอ้
อ่ะ
ตลอดเลย
หล่อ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  every every clip แบบแน่นอน
แน่นอน ก็นั่นแหละครับ รู้สึกตื่นเต้นนะ เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนที่มาเนี่ยเขาทำไว้ดีหมดเลย เขาพูดอะไรไว้ดีหมดเลย แบบ เออเนี่ย อย่างกล้องเนี่ยโหดูดิ เชี่ยวชาญอย่างอาจจะเป็นยูทูบเบอร์เอง
ก็อยากเป็นอยู่
เออแต่ว่า
หลอกหลอก
เออ ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่านี่แหละ ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งดีๆ ที่เหมือนได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์แชร์อะไรที่ที่เราที่แบบคนอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องพวกนี้ ก็คิดว่า
อืม
ช่องนี้เป็นช่องที่ดีนะครับ คอนเทนต์ดีๆ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ
กระดิ่งติ๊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 ง
ครับผม
เออ เฮ้ย เราก็สามหมื่นสาม subscriber แล้วนะคะทุกคนนะคะ ตบมือค่ะ
พี่พี่เห็นเรามาตั้งแต่ร้อย
มันเขาเขาเขา
sub ก็ถ้าสมมติทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่างพี่เตยบอกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ขวัญ
ติ๊ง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 ค่ะทุกคนค่ะ
คราวคราวหน้าคราวหน้าขอยากกว่านี้แล้วกัน
เอ้
อืม
เอ้ย
ยเอาเขาจะมาออกอีก เขาจะมาออกอีกอ่ะทุกคนเตรียมตัวรอดู part สองของอันนี้เลยนะคะทุกคนค่ะอ่ะค่ะทุกคนค่ะถ้างั้นวันนี้
ของแพง
ใช่
กล้อง
ของขวัญก็คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
เอาละค่ะทุกคนคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันในวันนี้เอาบอกไว้แล้วใช่ไหมว่าความจริง com sci เนี่ยมีอะไรมากกว่าการเขียนโค้ดนั่นเองนะคะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นมุมมองต่างๆมากขึ้นนะคะ ในสาขาวิชาที่เราเรียนอยู่ซึ่งก็คือ com sci นั่นเองนะคะทุกคนบ๊ายบาย